มีสุภาษิตว่า ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ ที่ใดมีความรัก ที่นั่นก็จะมีความทุกข์ คำว่ารักในสุภาษิตอันนี้หมายถึงรักด้วยกิเลส ที่เรียกว่าราคะ เช่นหนุ่มสาวรักกัน ความรักที่ประกอบด้วยอุปาทาน ก็คือความยึดมั่นถือมั่น ถ้าว่ามีความรัก ที่เรียกว่าราคะ สิ่งที่ตามมาก็คือความทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นคำว่าความรัก นะที่เป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ ก็คือราคะที่ประกอบด้วยอุปาทาน ความรักที่ประกอบด้วยอุปาทาน ก็คือความยึดมั่นถือมั่น แต่ถ้าว่าความรักอีกอย่างหนึ่ง คือความเมตตา ความรักที่บริสุทธิ์นี่เรียกว่าเมตตา ถ้าว่ามีความรักความเมตตา จิตใจก็ไม่มีความทุกข์ ผู้ที่มีความเมตตา จิตใจจะผ่องใส สะอาด สว่าง สงบ ที่ใดมีเมตตา ที่นั่นก็จะมีแต่สันติสุข สันติภาพ ฉะนั้นสุภาษิตที่ว่าที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ ก็หมายถึงความรักที่ประกอบด้วยกิเลส เจืออยู่ด้วยอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น โดยเฉพาะรักแบบหนุ่มสาว รักกัน ภาษาบาลีก็คือราคะ ความกำหนัด ความพอใจ ความยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละจะได้รับผลก็คือความทุกข์ มีปัญหาเกิดขึ้นมา เบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่น ฉะนั้นความรัก เป็นคำกลางๆ ถ้าหากว่ารักด้วยกิเลสเรียกว่าราคะ และมีผลที่ตามมาก็คือความทุกข์ แต่ถ้าว่ารักด้วยสติปัญญา รักด้วยความบริสุทธิ์ใจ เรียกว่าเมตตา ฉะนั้นให้มีความรัก แบบเมตตา และโลกนี้ก็จะ อยู่กันร่มเย็น ไม่มีปัญหา ด้วยประการทั้งปวง